สวัสดีค่ะทุกคนลีลาวดีค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบสิพามาเบิงประพัดสาน สานหวิง สานหวิงค่ะ เป็นหวิงได้อิหยังประพัด
ได้เอ็น
หวิงด้ายเอ็นค่ะ นี่ก็ประพัดสานให้ว้าว นี่ละค่ะ ถัดอันแล้วแล้ว <laughs> แล้วแล้วก็สิเป็น เป็นแบบนี้ค่ะ เอาไว้ถ้าไปไปตึกสะดุ้ง ข้อสะดุ้งก็สิรู้ดี เพราะว่าหวิงนี่เป็นอุปกรณ์สำคัญเลย ซึ่งบ่ได้ซื้อเองเดะค่ะ ตัวนี้ก็ประพัดสานให้ น่ารักไหมล่ะ ถ้าซื้อดวงนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบเด้อ บ่แม่นถูกถูกเดะนี่ ร้อยห้าสิบนะคะนี่ งุมคนก็ได้เดะ <laughs> ชึมชึมเดี๋ยวสิให้เบิ่งคนผู้ไอ้ผู้สร้างสรรค์หวิง แน่ นี่เลยค่ะ แบบเคยหัดอยู่ แต่ว่าบ่เป็นจักเทื่อเพราะหยัง ประพัดถนัดขวาและเจี๊ยบถนัดซ้าย สอนกันสอนจั่งใดก็สอนบ่เป็น
เออ
<laughs> สอนจั่งใดก็สอนบ่ได้ แม่ก็เคยสอนแต่ว่าซ้ายกับขวามัน
เอาเอิ้นอิหยังลูก
อิหยังเจี๊ยบอยู่นี่ ฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ปานว่าไก่น้อยเอิ้นหาแม่แท้ ฮะ หือ
เอิ้นเอิ้นเขาฟอมมึงบอก
คินพูดไม่เพราะ
เขามาเอิ้นถ้าแม่นบอกเอิ้นเขาฟอมมึงบอก
พุ่นเอาปืนสิยิงเราอีกอ้อ
เอาเว้าควรมันนี่ล่ะเว้าไปทั่วนึง
บักขี้กระตือกเอ้ย นี่ล่ะค่ะประพัดสานหวิงให้ นี่ที่สำเร็จแล้วว่างหั้นนี่ล่ะนี่
ขอพึ่ง
ปกติเราสิเห็นแต่ที่เป็นด้ายขาว
กลมนุ่ม
แต่ว่าอันนี้เป็นด้ายแดงค่ะ ประพัดเพิ่นสานเก่งเก่งเคยเรียนนำเพิ่นอยู่แต่ว่าหัดจั่งใดก็หัดบ่ได้ อุตส่าห์ว่าสิเป็นผู้สืบทอดทายาท <laughs> บ่ได้ซ้ำ เคยหัดอยู่ค่ะ แต่ว่าหัดบ่ได้ หัดบ่เป็น
ไม่ไม่แต่กี่มาล่างไม่แต่สีแล้วเฮ็ดอยู่นี่เนาะเฮือน แล้วมาเล่นน้ำแล้วก็ถือหวีมาพร้อม แล้วว่างไว้เฮาก็สาน
พอดีพอดีเดะนี่ ตาก็บ่ได้ถี่ได้ห่างนะคะ
บ่ได้ยากฮอดบ่ได้หยัง
พอดีเลยนี่
แล้วว่างหวีไว้เฮาจำมาเฮาก็สานว่างหวีไว้จำมาก็สาน
เอาเจ้าเก่งเนาะ หนูบ่เก่งหั้นเดะ
เป็นเสย
หนูบ่ได้สานเป็นเนาะ อีซ้ายเนาะ
อยากมา
นั่น นี่ล่ะถ้ายัก ส่วนมากหนูเฮ็ดก็ยัก หนูก็เฮ็ดแก้ออกบ่เป็น
มือทานบ่ได้ดอกตาบ่ดี
เอาตกใจ พามาเบิ่งประพัดสานหวิงค่ะ อ้าว ขี้ดื้อมาแล้ว นี่บ่เอิ้นเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่นี่นี่บ่โอ๊ยรองเท้าก็ไม่ใส่
คือบ่ใส่เท่าลูกหล่ะ ให้ลูก
อยากได้หวิงบ่
ยำไม่ยังยำปากซื่อๆบ่
ไหนอาให้เจี๊ยบเบิ่งก่อนอ้าปากขึ้น
ขนมขนมเหรียญ
ขนมเหรียญ กินช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่
เจ็บคอไม่ให้กินช็อกโกแลตไม่รู้เรื่องเหรอ หืม
ดี
โอ้น้ำเส้น ไม่อยากรู้แท้ เขาว่าใช่ไหมใช่
ไหนคินเอางุ้มไม้เบิ่ง นี่เจี๊ยบก็เอางุ้มมากวนคินแล้ว ว้ายตาโล ตาเหลือกแท้ว่า มันยากค่ะก็ต้องแก้ออก
กินแล้วไปม้วนปาก อืม
นั่นปากเนี่ยไหม
ใส่เข็ม
ม้วนปากขนมอมออกมันสิแขวปวด
ไปแปรงฟันเลย
แค่ปวดอีหยัง
ไปใส่รองเท้าก่อนไป
ขตาปลาอยู่ดิ
หืม
ไม่ใช่มาหาข่อยในป่า
โอ้ยข่อยจะเป็นโบราณ
ใช่
เบิ่งดูค่ะเด็กน้อยบ้านนอกรองเท้าก็บ่ใส่ แถมยังเว้าว่าข่อยข่อยอีก
มันต้องพาไปเที่ยวที่นี่
นั่งเรือลงเล
ให้มันรักกายโอ้
โอ้ย
ยอยากกินเนื้อว่ะไอ้นกนี่
แสดง นกอยากกินเหยื่อบ่
ไอ้นี่อยากกินเนื้อ
พี่จะพาไปลอง
ก็มาหาเยอะ ทุกต้นมันที่อยู่ในแม่กับมีอยู่
ไหนร้องเพลงให้เจี๊ยบฟังก่อนพี่จะพา
นางนางซับเดินไตไตไต
นั่นภาษาการ์ตูนมาแล้ว พี่จะพาไปลอง
นายไปเที่ยวไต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 แต่มาแบบกายยังไม่ใช่
โอ้ย
ก็กระตูนมาแล้ว
<laughs>
ฉันดี
ไส
พุ่นบิงประพัด
ผู้ใดตาเหลือก
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟพุ่น
หืมเว้าเก่งเนาะผู้ใดเอากบตีปากบ่
กด
<laughs> ถ้าเขียดนั่นมันน้อยโพดมันเว้าบ่เก่ง
กดเนี่ย
กบมันจั่งโตใหญ่
กดเนี่ยกด
มันสิโจกเจ็บ
อบอบ
อุ้ยนั่นเดี๋ยวตก
ออกนั่นนั่นนั่นพันเว้าก็บ่ฟัง
อบ
คินอย่าดื้อหลาย
กัดตัน กัดตันอยู่ไม่นี่
ไปตีกัน
กัดตันอยู่ไม่จูม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพามาเบิ่งประภัสสารหวิงค่ะ
กัดตันเงินไม่จูมแม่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 เพื่อน
เจอกันคลิปหน้ากับลีลาวดีคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ
หลังข้างแบบนี้ ช่วย
ม้วนปากออกกินขนมอมเดี๋ยวก็แห้ง
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชม
มัน
เดี๋ยวก็
ขอบคุณทุก
กับแม่งดี
จม
คอมเมนต์นะคะ
นะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กินดีดีๆเด้อ